คาถาภาษาอังกฤษ บท LEEL 01 ขอนำเสนอคาถาภาษาอังกฤษค่ะ ชื่อว่าบท LEEL 01 นะคะสามารถท่องได้แบบว่าบ่อยๆเลยนะคะ หรืออย่างน้อยเลยก็ท่องวันละ 3 จบนะ แล้วชีวิตการใช้ภาษาอังกฤษของคุณจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะลองท่องให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ก็ท่องแบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสคำแรกนะคะ jungle ป่า นางฟ้า angel ปราสาท castle apple apple table โต๊ะ miracle มหัศจรรย์ double สองเท่า tickle กระดิก มุม angle uncle ลุง cancel ยกเลิก ยกเลิก เดี่ยว single รถจักรยาน bicycle eagle นกอินทรีสีม่วง purple maple ต้นเมเปิลนะคะ handle รับมือ ดิ้นรน struggle gamble การพนัน หินอ่อน marble โอเค ครบแล้วค่ะ ก็จะมีชุดนี้จะมีทั้งหมด 20 คำนะคือแบบสามารถเอาไปท่องเล่นๆได้เลยนะคะ ท่องได้เหมือนสวดมนต์ได้เลยนะคะ ท่องอารมณ์ประมาณนั้นเลย ก็คือเป็นบทคาถาภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือให้สังเกตนะคะ ชุดนี้ก็คือมันจะลงท้ายด้วย le หรือว่า el นะคะเพราะฉะนั้นคำมันจะออกเสียงออกมาคล้ายๆกันเลยอ่ะมันจะออกแบบเออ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 อะไรลักษณะนี้นะ jungle angel castle apple single purple struggle marble gamble ทุกอย่างจะแบบคล้ายกันหมดเลยนะคะ จะคล้ายๆกันหมดเลยลองไว้ท่องดูสนุกสนุกนะคะคาถาภาษาอังกฤษค่ะ